ที่นี่คือธกสสาขาตระการพืชผลนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุด Check and Share หน้าสาขานะครับ ส่วนนี้คือบรรยากาศการให้บริการด้านนอกในวันนี้ ซึ่งแต่ละคนจะต้องผ่านการคัดกรอง ทั้งวัดอุณหภูมิและก็ ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์พร้อมทั้งลงทะเบียน โดยจะมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ช่วยคัดกรองนะครับ ทุกคนข้างนอกจะได้คิวหมดแล้วนะครับรอแค่เรียกคิวเข้าไปใช้บริการด้านในนะครับ เจ้าหน้าที่รปภด้านหน้าของเราก็จะ ไปดูว่า ในชุดข้างในนี้มีที่ว่างหรือเปล่านะครับ
ขอเชิญหมายเลข
ถ้าไม่ว่าง
สี่
ก็จะเรียก
ศูนย์ หนึ่ง
เข้ามาเพื่อรอรับการบริการนะครับ
สามที่ช่องบริการ
ยายออกทั้งพีครับออกทั้งพี ก็ ใช้บริการเสร็จก็จะออกด้านนี้นะฮะ ออกด้านข้างด้านหลังนะครับ นี่คือบรรยากาศการให้บริการโดยทั่วไปนะครับ ส่วนถ้ามุมพิเศษก็จะอยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวพาไปดูฮะ ตรงนี้จะเป็นจุดรับรองลูกค้านะครับ หรือจุดไหนที่ต้องใช้เวลานานนะครับเราก็จะเชิญลูกค้ามา ที่นี่ พี่กุ้งทำอะไรอ่ะ อ๋อหมอเปิดบัญชีกลุ่ม เออดีแล้ว กาแฟเบื่อย เบื่อยกาแฟจะแก้วปะ ดูแลกันไปครับ คุณยายมาทำ เอ ที เอ็ม นะครับ ก็ เรามีจุดรับรองพิเศษนะครับสำหรับ คุณตาคุณยายนะครับเพื่อไม่ให้ ไปลำบากในการยืนหรือนั่งคลุกคลีกับคนอื่นนะครับ คุณยายทำ เอ ที เอ็ม เหรอลูก
ทำ เอ ที เอ็ม ค่ะ
เหรอ ยายมากับไผครับนี่ คุณยาย
มาหลายคนอยู่เขาจะไปตลาด
บอแล้วยายไหมเด็กน้อยมานำอยู่บ่
บอก
โว้ย
เก่งเด้นี่
โอ้ยเก่งขนาดครับมาผู้เดียวนะครับ
อัน
มากับหมู่
มันมันเขาตลาดปุ่น
อ๋อคุณยายก็มาเฮ็ด เอทีเอ็มเอาเพื่อความสะดวกเนาะ
ขอเชิญหมายเลข สอง
ครับ
ศูนย์ หนึ่ง สอง ที่ช่องบริ
บ้านใดนี่
เรื่องโมดูล
บ้านโมดูล
โมดูลตำบลเสเป็ด
เอา คือจังไปเฮ็ดทุกตำบลอยู่เซเป็ดบ่ได้ไปบ่
อยู่บ้านบ่อรูน
อ๋อมันบ่รู้บ่ได้ไปอ๋อเพิ่นบ่ได้ไป
ทางตำบลเทติด
อ๋อครับครับ
อยู่ติดนาเรือนาเรือนาแขนนะมาอยู่บ้านนาเรือ
อ๋อครับครับ อืม
ตำบลตาม
ยายฮู้อยู่ว่าผมคนไสนี่
ไปก่อน
ยายฮู้ว่าผมคนไส
จับคุณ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 นาอยู่
ฮะ คุณคุณบ่คุณคุณนาหรือคุณหยัง
คุณนาจะผู้เคยเห็นอยู่
ผมคนบ้านตะแค่เด้ หลานพ่อใหญ่สอน หลานกำนันสุนทร
โอ้ยบ่ค่ำลงบ่
แม่นครับ
เอ้าตะกี้คือจังง้ออยู่นี่
โอ้ยโดนๆก็มาเทื่อละเนาะลูกจ้างเนาะสิเฮ็ดจั่งใดได้
บ่อันมาอยู่แต่เหิงบุญบานนี่คือจังปะไปอยู่ไสหรอก
โอ้ยชีวิตลูกจ้างยายจักเขาสิให้ไปไสแหน่
มันก็มาอีกแล้ว
ครับ
ใช่น้อง
ครับมื้อหน้ารวบรวบรวมรายชื่อมาแล้วมาบอกผมเด้อผมสิไปเฮ็ดให้อยู่บ้าน
นี่ก็อันน้องเมียกำนันเบยน้องยายวันเย็น
เอ้า
<laughs>
เป็นน้องหรือเป็นเอื้อยเด้อเสิร์ช
เป็นน้อง เป็นเป็นยายนาคือ
โอ้บ่
อัน น้องประโพมน่ะนะยายวันเย็น
โอ้ครับแม่นโอ้ยครับ
ไปงานศพเพิ่นนั่นก็มาไอ้น้องนั่นเอ้ย
พี่น้อง พี่น้อง ผมก็หลานบ่ผมเนาะเอายายเอาครับ
เออ
มื้อหน้าบอกเด้อสิไปดูแลฮอดบ้านเด้อไปเฮ็ดส่งรายชื่อมาแล้วไปเฮ็ด เอ ที เอ็ม ฮอดบ้านบ่โดนพุ่นล่ะ ครับขอบคุณครับดูแลกันไปครับ
อ่า
พ่อพี่น้องซ้ำเห็นบ่ล่ะ
ยังมา ไอ้ลุงแท้ว่ะ
เอาคืออีพ่ออยู่บ่นี่
คือตัวคือคือคือหน้าตา
ว้าย ผมว่าผมรูปหล่อว่าผมคืออีพ่อ
<laughs>
สวัสดีครับ เรียบร้อยครับทำเสร็จก็อนุมัติเลยฮะ คุณยายใช้ได้ทันที